เธอหันมองรอบตัวแต่ไม่พบอะไร ห้องยังคงมืดและเงียบสนิท มีเพียงเสียงฝนที่ยังตกพรำๆจากภายนอก พอเอนตัวลงนอนอีกครั้ง เธอหลับไปและเข้าสู่ความฝันที่ชวนขนลุก ในความฝันนั้น พลอยเห็นภาพของหญิงสาวคนหนึ่งในชุดกระโปรงเก่าๆ กำลังนั่งร้องไห้ข้างเตียง เธอซบหน้ากับฝ่ามือและส่งเสียงสะอื้นอย่างเจ็บปวด ก่อนเงยหน้าขึ้นมองตรงไปยังพลอย ใบหน้านั้นซีดเซียวและดวงตาแดงก่ำ ช่วยฉันด้วย หญิงสาวพูดเสียงเบา พลอยพยายามจะถามอะไรบางอย่าง แต่ร่างของหญิงสาวกลับล้มลงไปที่พื้น เลือดสีแดงสดค่อยๆ ไหลออกมาจากใต้ตัวเธอ พลอยสะดุ้งตื่นอีกครั้ง คราวนี้หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกจากอก เธอมองไปรอบๆห้อง เหงื่อเย็นชื้นเต็มใบหน้าและฝ่ามือ กลิ่นอับจากหมอนยังคงลอยอยู่รอบตัว เธอพยายามบอกตัวเองว่ามันเป็นแค่ฝันร้าย แต่ยิ่งคิดก็ยิ่งรู้สึกแปลก เหมือนมีบางอย่างจับจ้องอยู่ รุ่งเช้า พลอยตัดสินใจถามเจ้าของหอพักถึงห้องหมายเลข6ห้องนี้เคยมีอะไรแปลกๆไหมคะ